ลองเบิ่งกันนะ ใส่กับแจ่วขมก่อนครับ อืม อืม มาครับมาพี่น้อง สเต็กแจ่วขมครับมื้อนี้ <laughs> แบบ medium medium ครับ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนได้ สเต็กเนื้อนะครับ พี่น้องแบบ medium medium นะครับ สุกแน่บ่สุกแน่ครับพี่น้อง <laughs> มาแซ่บๆนำบ่าวเชนครับ สเต็กแจ่วขมนะครับ พี่น้องนี่ครับแจ่วขี้เพี้ยใส่ดีขมๆครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นน้ำสเต็กนะครับ จากเชฟทนายแซบนะครับ พี่น้องเชฟเพิ่นเฮ็ดให้ เนี่ยครับเป็นน้ำสเต็กโดยตรงนะครับบ่าวเชนจะแยกกัน ชิ้นหนึ่งบ่าวเชนจะราดไปเลยนะครับ พี่น้อง นี่เบิ่งครับ ราดสเต็ก เป็นน้ำน้ำจิ้มของเพิ่นเลยนะครับ พี่น้อง เอาเอาซ้ำนี่ล่ะ อีกชิ้นหนึ่ง เอาไว้จิ้มกับแจ่วขมครับพี่น้องมากอะเครื่องเคียงก็จะมีพวก เขือเทศนะครับพริก อ่าหอมหอมหัวใหญ่นะครับ พี่น้อง มาแซ่บๆนำบ่าวเชนบัด บ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับ <laughs> โอ้จะ ใส่เป็นหรือบ่ครับพี่น้องลองเบิ่งครับ นี่ ติดมันน้ำแหน่จักหน่อยครับ ตอนใหญ่ๆโหลดนะครับ พี่น้อง ลองเบิ่งกันนะ ใส่กับแจ่วขมก่อนครับ อืม อืม นะครับ ติดมันนะครับพี่น้อง สู่ใส่มือบ่ได้ <laughs> เอาไว้ใส่บันเอาวางนี่ซะก่อนครับ เดี๋ยวลองเบิ่งที่ ราดน้ำสเต็กนะครับพี่น้อง แซ่บคนละแบบ เอาทั้งเนื้ออันเบิ่งกันนะ ค่าเขียงเลยครับพี่น้อง ปกติเพิ่นสิจัดจานงามๆนะครับ กินสเต็ก บ่าวเชนนำค่าเขียงเลยมื้อนี้ อืม แซ่บครับพี่น้อง อืม อืม สเต็กเนื้อแจ่วขม <laughs> บ่เคยกินจักเทื่อครับสเต็ก นี่ อืม อืม บ่แล้วมือครับพี่น้อง <laughs> เนี่ย เฟรนช์ฟราย อืม สู้แบบนี้บ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> เนี่ย ใส่กับแจ่วขมๆ
กินด้วยป๊าป๊า
หืม
พ่อป๊าป๊าหันให้กินหน่อย เห็นไหม
ไม่เผ็ดครับมาฝั่งนี้มาสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นั่นน้ำ น้ำราดอ่ะเนี่ย
เอาทางนี้ก็ได้
เนี่ยลูก
มันเป็นพริกอยากกินอันนี้ นิ่มไหม เดี๋ยวอันนี้ อันนี้มันนิ่ม
ลองดูชิ้นเล็กๆ เป็นไง
อร่อย
อร่อยไหม หืม
ผมไม่หน่อยอร่อย
ไปไหนละ
ทำให้กินหน่อยอร่อย
เนี่ยนะ
อร่อยเกินไป
นี่กินเนื้อเนี่ย มาสวัสดีท่านผู้ชมด้านหลัง
อืม
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องน้องกิ๊ฟแฟมิลี่นะครับ
อืม
มากินกันเลย
อร่อยไหม
อร่อยครับ น้องลูกกี้แอบมากินตั้งนานแล้วนะครับแต่ไม่ได้เข้าคลิป
อืม
พ่ออันนี้อันนี้มันเผ็ดไหม
ลองดู
ลงมาให้หน่อย
เผ็ดนิดนึง
เมื่อกินถ้าเผ็ดหนูจะกินอันนี้
อืม ลุย <laughs> อืมเนี่ยเฟรน มันฝรั่ง
หืม หืม
เอาอีกไหม
ก็มาจากไหนเฟรนช์ฟราย
ทอดเอา
แล้วมันหายไปไหนหมด
เอาเนี่ย
หมดแล้วหรอเฟรนช์ฟราย เอา หั่นหั่นหั่น หั่นหั่นหั่น หั่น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 
อืม อร่อยไหม
เอาแม่เพชรอ่ะ
เอากระแซบคักอยู่ครับพี่น้อง สเต็กเนื้อนะครับพี่น้อง แจ่วขม <laughs> แซ่บคักอีหลี อืม น้องลูกกี้ มากินน้ำพอดี อ่ะฝากหน่อย
เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย
ฝากหน่อยอ่ะฝากก่อน เดี๋ยวค่อยกินต่อ
แค่ว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องลูกกี้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้น้องลูกกี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs>